สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมือสภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องเขาเอิ่นว่าอาหารไทยก็แล้วกันค่ะจะพามาทำผัดสะตอหมูสับค่ะพี่น้องส่วนผสมก็จะมีหมูสับบดไว้แล้วเรียบร้อยค่ะกุ้งสับนิดนึงค่ะพี่น้องแล้วก็อันนี้ก็คือกะปิกระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะพี่น้องใส่มากเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เฮาปกติจะใส่เป็นน้ำพริกกะปินะคะที่ตำกินแล้วมันเหลือสินะคะพี่น้องเอามาผัดกระแสบแต่ว่าบ่ได้ตำเป็นกะปิจังซั่นนะคะพี่น้องก็เอาแบบจะสดๆจังซี่เลยค่ะอันนี้คือสตอค่ะพี่น้องนี่ค่ะเม็ดใหญ่เม็ดน้อยแกะบางบางเม็ดก็มีหนอนนะคะย่าก็แกะออกอยู่ค่ะพี่น้องนะคะคืออันนี้คือมั่นใจได้เลยว่าบ่มีละค่ะพี่น้องเพราะว่าตัวใดมีหนอนก็เคลียร์ถิ่มนะคะส่วนกุ้งนะคะพี่น้องปกตินี่เขาจะใส่เป็นโตนะคะกำลังพอดีกินแต่ว่าอยู่นี่กินกันหลายคนค่ะถ้าใส่เป็นโตก็จะบ่พอกันบ่คู่กันนะคะพี่น้องมันก็จะเปลืองแน่นิดนึงอันนี้ก็บอกตรงๆเลยค่ะก็เลยต้องสับนะคะให้มันเหมือนกับหมูสับนะคะพี่น้องมาค่ะคือเพิ่นเอิ้นว่าของมันหน่อยจนใจผู้แบ่งกันจังซี่ละค่ะพี่น้องต้องเฮ็ดแบบนี้ค่ะมาค่ะมาลงมือผัดกันเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปเลยส่วนน้ำมันแล้วแต่มักหรือจะมักมันมากมันหน่อยแล้วแต่เฮาเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่ กะปิ ที่เราโขลกไว้กับพริกสดแล้วก็กระเทียมนะคะพี่น้องมาผัดให้หอมค่ะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะพี่น้องผัดไฟอ่อนๆผัดให้หอมค่ะ นี่ค่ะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงที่ผัดกะปินี่อย่าใจห่อนนะคะพี่น้องถ้าใจห่อนแล้วกะปิเขาจะบ่หอมนะคะค่อยๆไฟอ่อนๆผัดไปค่ะ นี่ค่ะ กินกะปิกินกระเทียมพริกสดก็จะตีจมูกเข้าห้วนหวนค่ะ ช่วงนี้ถ้ามีเสียงเลือกอ่ะ อย่าว่ากันด้วยค่ะพี่น้องบ้านติดคลองค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่หมูสับลงไปค่ะ นี่ค่ะ หลังจากใส่หมูสับยี่นะคะพี่น้องตามด้วยกุ้งสับใส่ไปเลยค่ะ พี่น้องก็จะได้ยินเสียงเรือในขณะเย่าบ่ใส่ไม้เลยพี่น้องนะคะเพราะว่าเย่าว่าเรือมันดังแห้งก็เลยบ่ใส่ไม้ เอาละค่ะ นี่ค่ะ ยีไปเรื่อยๆค่ะให้กุ้งกับหมูเขาแตกตัว เติมน้ำนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่สตอลงไปเปิดไฟแรงๆเลยค่ะ อ้าวสตอพี่น้องหลายแห้ง อันนี้ซื้อมาเลยค่ะพี่น้องนะคะสั่งซื้อมาตามเพจค่ะ ส่วนสตอนี่แล้วแต่มักแล้วจ้ะมักสุกมากสุกหน่อยเอาเลยแต่เข้าเลยค่ะมักแบบ สุกแน่กับผัดให้ดุนๆเนี่ยค่ะหลังจากนั้นใส่ผงปรุงรสค่ะ ไม่ใส่หลายค่ะทุกอย่างเพราะว่ากะปิเขาเข้มนี่แหละค่ะ ตามด้วยชูรส ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหนึ่งใส่เพื่อความหอม นี่ค่ะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย นะคะ สองช้อนชาค่ะ แล้วก็เติมน้ำนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นผัดค่ะ ผัดให้เข้ากัน นะคะวันนี้ย่าจะเอาซุปแน่นะคะพี่น้องเพราะว่าไม่อยากให้มันกินแห้งปานใดค่ะเอาสักสุกนิดนึงค่ะ ปกตินี่ค่ะกินอีหลีค่ะพี่น้องย่าก็จะเอาลงไปแล้วข้นๆสองสามเทื่อยกขึ้นเลยค่ะ เติมน้ำอีกนิดนึงค่ะ เป็นยังที่เติมน้ำหลายว่าติพี่น้องอยากจะเอาน้ำมันจางเขาเนี่ยจักหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะขอชิมรสนิดนึงค่ะ มีเค็ม มีเผ็ดค่ะพี่น้อง ขอเติมหวานอีกนิดนึงสรุปเดี๋ยวใส่ไปสามช้อนนี้นะคะ โอเคเลยค่ะ อันนี้เราค่อยแซ่บเผ็ดเค็มหวานผัดสตอหมูสับโอ้สุดยอดค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้องก็เป็นอันเสร็จค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะพี่น้องสตอนี่เย่าก็ซื้อแบบว่า ก็บ่แพงปานใดหรอกค่ะพี่น้องนะคะก็ซื้อมาจากภาคใต้ค่ะจากเพจของภาคใต้นะคะพี่น้องก็โอเคของเพิ่นอยู่ค่ะแซ่บอยู่ค่ะแล้วก็ผัดใส่กับกุ้งกับหมูสับค่ะปรุงรสเค็มหวานนะคะพี่น้องแล้วก็สิมีเผ็ดนิดๆมาค่ะในยาสปะเอาใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เบิ่งค่ะพี่น้องซ้ำนี่พอดีเด้อค่ะพี่น้องสำหรับสตอนะคะถ้าสุกกว่านี้เกินไปก็จะบ่แซ่บนะคะถ้าดิบกว่านี้ก็จะออกเฟือนๆประมาณนี้ละค่ะพี่น้องกำลังแซ่บมาค่ะเดี๋ยวเอาใส่ถ้วยใส่ซ้ำให้เบิ่งจ้าแล้วล่ะค่ะพี่น้องผัดสตอหมูสับค่ะเป็นวิธีทำง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะปกติค่ะผัดสตอหมูสับนี่ที่เฮาใส่กะปิไปน้ำนะคะกะปินี่จะเป็นกะปิที่เราทำน้ำพริกกะปิเนาะค่ะพี่น้องที่มันเหลือนะคะเอามาผัดกับหมูสับกับสตอกับกุ้งนะคะพี่น้องแต่ของเย้าบ่มีค่ะบ่ได้ตำน้ำพริกไว้ค่ะ ก็เลยเอากะปิมาโขลกใส่กับกระเทียมแล้วก็พริกสดค่ะพี่น้องก็เอามาผัดให้หอมค่ะพอผัดหอมแล้วเรียบร้อยค่ะใส่หมูสับลงไปตามด้วยกุ้งค่ะหลังจากนั้นค่ะก็ใส่สตอลงไปข้นๆปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลาผงปรุงรสน้ำตาลแล้วก็ชูรสค่ะพี่น้องนะคะเมนูนี้บอกว่าแนะนำว่าอย่าใส่เข้มหลายเพราะว่ากะปิเขามีรสชาติแล้วเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดให้แบบว่า พอกลมกล่อมค่ะน้ำปลาก็ใส่พอหอมๆนะคะพี่น้องนี่ค่ะกินกับข้าวสวยหอนๆก็แซ่บๆค่ะกุ้งนี่ค่ะพี่น้องปกติจะใส่เป็นโตนะคะก็คือย่าบอกต้นคลิปว่ากินกันหลายคนค่ะเดี๋ยวมันจะบ่คู่กันค่ะพี่น้องนะคะย่าก็เลยสับเอาค่ะเอากุ้งสี่ห้าโตมาสับให้มันละเอียดเหมือนหมูสับค่ะพี่น้องจังซี่ล่ะค่ะกินได้แซ่บค่ะพี่น้องราดกับข้าวสวยเนาะค่ะเป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องสัตว์สตอหมูสับแต่ว่าอย่ามากมักสตอค่ะมักกินสตอมักกินกระถินนะคะพี่น้องนี่นี่ดีแน่บ่มีแฟนบ่มีหยังค่ะสะเม็นกันกลุ่มทีแพ้แน่นอนนะคะพี่น้องแต่ว่าเคล็ดลับนะคะกินสตอแล้วให้จังไดบ่ให้เหม็นปากค่ะแนะนำว่าให้กินมะเขือเปราะตามลงไปด้วยนะคะมันก็บ่ได้เฮ็ดให้หายเหม็นเลยค่ะแต่ว่ามันช่วยดับกลิ่นได้ลงมานิดนึงค่ะกินมะเขือเปราะมะเขือแกงเท่านี้แหละค่ะกินลงตามลงไปค่ะรับรองไม่เหม็นมากค่ะแต่ก็ยังเหม็นอยู่นะคะพี่น้องมาค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากทั้งสองช่องทางค่ะพี่น้องที่มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะบางมื้อก็บ่มีเวลาตอบปุ๊บปั๊บนะคะพี่น้องพุ่นละแล้วเวียกแล้วงานยามมื้อแลงเขาจะได้มาไล่ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆทั้งสองช่องทางนะคะก็บ่ได้เคยปะถิ่มเนาะค่ะพี่น้องเจอเม่นได้ตอบเบิดนอกจากที่บ่เห็นตอบก็คือบ่เจอเด้อค่ะพี่น้องทั้งทั้งเพจทั้งหยังนะคะเอาล่ะค่ะขอบคุณหลายๆมากค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะผัดสะตอหมูสับเอาจานเขามาตักลาดไปค่ะพี่น้องคนละบวงสองบวงจ้า